คงจะยาวเพราะว่ามีบุคคลก็ตั้งคำถามว่า เนี่ย พูดกันบนเวทีแจ้วแจ้วแจ้วอาจารย์คนนั้นอาจารย์คนนี้เก่งกันทั้งนั้นแต่ทำไมแตกกัน ซุนนะฮ์ด้วยกันล่ะทำไมแตกกันเออเขาว่าทำไมเออแจ้วแจ้วแจ้วอาจารย์จะว่าไงเอา ขอสักอีกห้านาทีก็ได้
อาจารย์อาจารย์อามัด
อืม
ตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่เราสี่คนนะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าพูดถึงเราเนี่ยเราก็บอกว่านี่คือมูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลาม
อืม อืม
วันนี้ผมก็ยังอยู่มูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลามอยู่
ครับ
ต้องไปถามคนที่เดินออกไปไม่ใช่มาถามเรา ถามถามผิดถามผิดที่
หมายถึงว่าไม่ใช่ เขาเขาเขาไม่ใช่เขาเขาพูดถึงโดยรวมเขาพูดถึงโดยรวม
อันนี้พูดถึงเราหรือจะให้เราพูดถึงคนอื่น
โดยรวมโดยรวม
ถ้าพูดถึงคนพูดถึงเรื่องคนแล้วปวดหัว
อ่า ปวดหัวไหม
ปวดหัว
ผมก็อ่าอืม
ถ้าวันนี้จุดยืนเราเหมือนกันเนี่ย
อืม
อยู่บนกุรอานและหะดีษบนพื้นฐานความเข้าใจของซอฮาบะห์บนแนวทางซะลัฟไม่ว่าจะต่างเชื้อชาติไม่ว่าจะต่างภาษาไม่ว่าจะต่างองค์กร เรามีอุดมการณ์อันเดียวกันนั่นคือญะมาอะฮ์อย่างที่นบีบอกว่าเลากุนตะวะฮดักแม้จะอยู่เพียงคนเดียวก็ตามสมมุติว่ามูลนิธินี้ไม่มีใครเลยผมเหลืออยู่คนเดียวเอาเหลืออยู่คนเดียวจะไปญะมาอะฮ์กับใครอ่ะ
อืม
ก็คนที่ยืนหยัดในอุดมการณ์อย่างเงี้ยบนความถูกต้องทั้งโลกอ่ะมีตั้งไม่รู้กี่คนใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นไม่ว่าจะต่างเชื้อชาติต่างภาษาต่างถิ่นฐาน ถ้ามีอุดมการณ์อย่างนี้เนี่ยนั่นคือญะมาอะห์ นะนั่นคือญะมาอะห์
ครับเพราะว่า
แต่ที่
อืม
มันแตกออกไป ไม่ได้แตกจากเราเพราะเราไม่ใช่มาตรฐาน
อืม
ไม่ใช่แตกจากเรา
อืม
แต่ถ้าแตกจากแนวทางอย่างเงี้ยแนวทางอย่างที่นบีประกาศและบรรดาซอฮาบะห์ยึดถือบรรดาซะลาฟุสซอและห์
อืม
ได้ถือมั่น
อืม
เมื่อมันต่าง มันก็อยู่รวมกันไม่ได้สิ
อืมแล้วเวลาแล้ว
ใช่ไหมล่ะ เวลาอย่างเงี้ยเหมือนกับช่วง ชุดแรกอะ ชุดแรกเขาพูดเรื่องอะไร นู่นกลุ่มบิดอะห์นั่งร่วมไม่ได้อันนี้กลุ่ม ชีริกอันนั้นกลุ่มอันนั้นใช่ไหม ก็ในขณะที่อุดมการณ์ของคนอีกซีกหนึ่งกำลังจะรวมเอ้ยแต่ไอ้นี่มันแยกโป้งโป้งโป้งแล้วมันจะอยู่เวทีเดียวกันได้ยังไงอ่ะ
อืม แต่ก็เขาก็
มันมันไปกันเอง
เออเขาก็ฝากถามมาเขาว่า ดูสิอาจารย์ซุนนะคนนู้นคนนั้นคนนี้นะครับคือก็ไม่ได้เจาะจงเฉพาะมูลนิธิเราอะโดยรวมอะนะครับว่าเดี๋ยวทะเลาะกันแล้วชาวบ้านจะอยู่กันยังไงผมก็เลย
มันเรื่อง
ผมเองผมเองก็ตอบไปแล้วก็เลย
นั่นมันนั่นมันเรื่องคนนะอาจารย์อามัด
หนึ่งเรื่องคนแต่หลักการผมบอกให้ยึดหลักการผมไม่
มันเรื่องคน หลักการไม่เปลี่ยน
ใช่
คนน่ะมันเปลี่ยนกันได้อะนะ
อืม อืม
ฮะวันดีคืนดีก็นะ กระถางต้นไม้บนเวทียังไม่ได้เลยตอกูต
ฮะหนักนั้นเชียว
ไม่รู้สินึกภาพมันเอาถามอาจารย์อามัดบ้างดีกว่า
อะไร
ถ้าคำถามนี้มาถึงอาจารย์อามัดอาจารย์อามัดจะตอบยังไง
โอ้ยเล่นไปแล้วกระจายเมื่อคืน
ยังไม่ได้ฟัง
มามามาก็อธิบายไปนะครับว่าวันนี้ ผมเชื่อได้เลยว่าอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัดก็ดีอาจารย์ฟาริดอาจารย์มุฮัมมัดก็ดีผมก็ดีไม่เคยสอนให้ว่ามายึดกับตัวบุคคลใช่ไหมอาจารย์ แต่ที่เราสอนเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าพี่น้องผมดีอย่างนั้นนะใช่ป่ะหรือว่าเนี่ยสี่คนเนี่ยไม่เคยมาบอกว่าเนี่ยสี่คนเนี่ยพี่น้องครับดีดีพี่น้องต้องเชื่อนะตามอย่าไปฟังใครนะไม่เคย
เนี่ยอาจารย์อามัด
อืม
เป็นสิ่งที่ผมคิดลึกๆแล้วก็เป็นห่วงนะ
อืม
ถ้าหมดคนรุ่นนี้ไปแล้วเนี่ย
ไหนอาจารย์ไปก่อน
ไม่รู้สิ
อืมผมตามไปทีหลัง
คือรุ่นเราเนี่ยเรายังดึงกันได้ใช่ไหม
ใช่
ดึงไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไปกันเองไปกันคนละทางสองทาง
อ่า
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
เรายังดึงกันได้
อ่ายังมีอะไรยังเตือนกันได้
ถ้าพูดพูดไม่เชื่อในหลังมือยังพอไหว
ครับ เอาว่าไปว่าไป
แต่ถ้าหมดคนรุ่นนี้ไปแล้วเนี่ยมันเหลือแต่ตัวอาคารทั้งมัสยิดทั้งโรงเรียนเนี่ยคนรุ่นใหม่มาเนี่ยสามารถที่จะประคับประคองยืนหยัดบนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ได้หรือเปล่า
เออ
เนี่ย แต่ว่าเราก็ต้องตะวักกันพอคิดแล้วมันก็เอ๊ะมันจะยังไงเว้ย คนหลังจากเรามาเนี่ยมันจะยืนซุนนะห์ได้หรือเปล่าเนี่ยพวกเรามาทุ่มเทมาลงกันเพื่อที่จะให้เป็นจุดศูนย์รวมของซุนนะห์แล้วคนหลังจากเรามาเนี่ยมันจะยืนกันได้หรือเปล่า
เพราะว่า
พอคิดไปคิดมาแล้วปวดหัวแต่ว่ากั้นเถอะว่าตายแล้วมันจะยังไงก็ช่างหัวมันแต่ว่าฝากพี่น้องไว้ต้องช่วยกันประคับประคองใครที่มันจะเป๋มันจะเฉนะพยายามเพราะถ้าบรรดาอุลามาที่เป๋และเฉไฉถ้าไม่มีมวลชนเป็นฐานน่ะเขายืนไม่ได้
เออ อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืมเขาหลุดไปเองแหละ
หลุดไปได้เอ้าสมมติอาจารย์อามัด
อืม
เฉ
ไปเป็นหัวหน้าซูฟีตริกัต
เอ้าพี่น้องไปบรรยายที่ไหนไม่ต้องไปตามฟังมีแต่เก้าอี้ที่เคารพ
อืม
เดี๋ยวก็เลิก
อืม มันก็คือ
เพราะงั้นพี่น้องทุกคนต้องช่วยด้วยใช่ไหม
ก็ ก็อย่างที่บอกว่าฝากไว้นะครับว่า มันมีหลายสถานที่แล้วที่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงแต่วันนี้ปัจจุบันเป็นไง ใช่ไหมโอ้โหบางสถานที่เนี่ยนะครับเป็นสถาบันซุนนะห์เก่าแก่ ใครที่เดินไปกินบุญเนี่ยพวกสารบัญเนี่ย พวกเนี่ยนะ พวกไอ้ใบขายถั่ว ว่าเขาหนาดนั้นนะโอ้อย่างแรง แล้วกำลังจะเดินคนพาคนไปลงนรกผมจำได้ละกูนี่เดี๋ยวนี้เป็นไง เดี๋ยวนี้เป็นไง อุมมะตาวาฮิดะเรารวมกันอะไรก็ได้ เอาละอะไรกับประเพณีอย่าว่ากันเห็นไหมมันมีให้เห็นแล้ว วันนี้ช่วยกันขอดุอาแล้วก็ยืนหยัดและอย่ายึดตัวบุคคล วันนี้หลักการนะครับที่เราต้องยึด วันหนึ่งสี่คนเนี่ยต้องจากไปนะครับถึงแม้ว่าอาจารย์ฟาริดเนี่ยดูแล้วน่าจะไปก่อน แต่ก็เราต้องยืนหยัดในหลักการไว้ให้ได้ด้วยกับกุรอานแล้วก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ในวันเสาร์นี้หน้าเราไม่มีงานมั้ง